ที่จะฝากถึงคนที่จะยื่นวีซ่ามาที่ประเทศออสเตรเลียนะคะ ศึกษาหาข้อมูลก่อนค่ะ เพราะว่าจากประสบการณ์คนรอบข้าง เลือกเอเจนต์ที่ไม่มีตัวตนเกิดปัญหาขึ้นมา ไม่มีใครแก้ปัญหาให้ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อแนทนะคะ ปิยฉัตรพิมพ์ใจใสค่ะ อายุ สามสิบเอ็ด ปี อยู่ซิดนีย์ประเทศออสเตรเลียมา เจ็ด ปีแล้วค่ะ ตอนนี้ถือวีซ่านักเรียนนะคะ กำลังศึกษา Commercial Cookery อยู่ที่ Australian International College ค่ะ ใช้บริการที่ AustralianCentre ก็เพราะว่าย้อนไปเลยคือคุณแม่ค่ะ เป็นคนพาไปสัมมนาที่ลาดพร้าวที่เอเจนต์เขาจัดเราก็ไปนั่งฟังแล้วก็โอเคศึกษาข้อมูลกับคุณแม่แล้วว่าเลือกเอเจนต์ไหนดี สุดท้ายเราก็เลยโอเค ตัดสินใจที่จะเลือกเอเจนต์นี้ ก็เข้าไปพูดคุยแล้วก็สอบถามข้อมูลนะคะ แล้วก็ขอรายละเอียดเพิ่มเติมประกอบการตัดสินใจ แล้วก็สุดท้ายเราก็คิดว่าดีที่สุดแล้วค่ะ ความประทับใจที่เลือกเอเจนต์นี้ก็เพราะว่าบริการดีค่ะ ดูแลนักเรียนคือเวลาเรามีปัญหาเราสามารถติดต่อได้ แล้วก็เข้าถึงกับเอเจนต์ได้ง่ายอะค่ะ เหตุผลที่เลือกเรียน Commercial Cookery ที่โรงเรียนนี้ก็เพราะว่าก็มีการปรึกษาแล้วก็พูดคุยกับทางเอเจนต์แล้วก็ส่วนตัวเราเป็นคนที่ชอบทำอาหารอยู่แล้ว ก่อนอันนี้ก็เรียน Hospitality อยู่แล้วค่ะ ก็คือถ้าเรียนคอร์สนี้ก็เหมือนแบบตรงต่อสายกันมาเลย ก็เลยโอเคเลือกเรียนเพราะว่าความชอบด้วย และคิดว่าถ้าเราชอบเราเรียนมาก็น่าจะมีผลดีอยู่แล้วค่ะ ถามว่าเรียนยากไหม คือทุกอย่างมันก็ต้องเริ่มเป็น step ไปอะค่ะ ง่ายขึ้นไปยากเรื่อยๆ ก็อยู่ที่เราตั้งใจ เป็นเหมือนที่คิดไว้ไหมก็โอเคอะค่ะ ก็ได้ความรู้ค่ะ แล้วก็ได้ได้ทำจริงลงมือทำจริง เหนื่อยไหมใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ คือเราต้องมีการแบ่งเวลาให้เป็น ก็คือโอเคเราก็แบ่งวันเรียนก็คือเรียน ด้วยวีซ่านักเรียนก็ทำงานได้อย่างจำกัดใช่ไหมคะ เราก็โอเคทำตามที่เขาจำกัดไว้ให้ แล้วเวลาที่เหลือเราก็ไปพักผ่อนบ้าง เพราะว่าที่นี่ที่ท่องเที่ยวเยอะ ส่วนใหญ่ที่นี่คือที่ท่องเที่ยวธรรมชาติอะไรเงี้ย เราเป็นคนชอบเที่ยวสไตล์แบบธรรมชาติ adventure อย่างนี้ด้วยอยู่แล้ว ก็เลย happy สิ่งที่จะฝากถึงคนที่จะยื่นวีซ่ามาที่ประเทศออสเตรเลียนะคะ อย่างแรกคือเราต้องมีความมั่นใจก่อนว่าเราจะเลือกเอเจนต์อะไร ศึกษาหาข้อมูลก่อนค่ะ เพราะว่าจากประสบการณ์คนรอบข้าง คือไม่ใช่ของตัวเองนะคะ ก็คือเลือกเอเจนต์ที่ไม่มีตัวตนไม่สามารถมีสำนักงานแล้วก็เดินเข้ามาปรึกษาได้เวลาเรามีปัญหา พอเกิดปัญหาขึ้นมาไม่มีใครแก้ปัญหาให้ค่ะ ถ้าเราเลือกเอเจนต์ที่โอเคไว้ใจได้ก็จะดีกับเรานะคะในอนาคต
ไปส่ง โอเคขอบคุณมากนะคุณน้อง
ขอบคุณค่ะ
ขอให้โชคดีจ้าเดี๋ยวพี่มาหา voucher นะ
ค่ะขอบคุณค่ะบายค่ะ
AustralianCentre ผู้ฉลาดย่อมรู้ธรรมชาติของการศึกษา